เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับที่ได้รับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับผมและวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTA San Online บนมือถือและ พี ซี นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ American City นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวระบบภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันนั่นเองนะครับทุกคนก็เซิร์ฟนี้นะครับจะเป็นเซิร์ฟแนว roleplay นั่นเองนะครับที่เราจะมารีวิวกันซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจหรือว่าอยากจะไปเล่นเนี่ยก็รายละเอียดจะทิ้งเอาไว้ด้านล่างคลิปนะครับทุกคนก็คือจะมีทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อแอดมินหรือว่าลิงก์โหลดต่างๆนะครับก็จะรวบรวมแล้วก็ทิ้งเอาไว้ใต้คลิปแล้วนะครับทุกคนสามารถไปดูกันได้เลยนะครับก็ก่อนที่จะไปรีวิวนั้นยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับโอเคก็อย่างแรกนะครับเมื่อเราเข้าประเทศมานะครับเราก็จะได้รับเงิน หมื่นห้าร้อย บาทนะครับทุกคนแล้วก็ได้รับพวกน้ำอาหารนะครับก็แน่นอนมันคือสิ่งเบื้องต้นที่เด็กใหม่ต้องได้นะครับทุกคนแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนนี้นะครับคือเรารีบเข้านะครับเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยรีบเข้ามาเล่นเลยเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนเขาจะเอาระบบ whitelist เข้ามานะครับทุกคนแต่ถ้าใครที่เข้าตอนนี้เนี่ยก็สามารถเข้าเล่นได้เลยนะครับยังไงก็รีบเข้ามานะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนเขาจะเอาระบบ whitelist เข้ามาแล้วเนาะโอเคสำหรับจุดเกิดเดี๋ยวเราจะมารีวิวแบบเร็วๆแล้วกันนะครับทุกคนท่านผู้ชมก็สามารถมาฝั่งนี้ได้นะครับซึ่งจะมีร้านค้าเราอยู่นะครับนี่เดินเข้าไปนะครับแล้วเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้นะครับผมจะมีร้านค้านะครับเราสามารถนะครับ slash buy นะครับหรือว่า slash buy นั่นเองนะครับเราก็จะขึ้นร้านค้าแบบนี้ขึ้นมานะครับก็จะมีพวกอุปกรณ์เอาไว้ทำงานนะครับผมแล้วก็มีโทรศัพท์มือถือมีถังน้ำมันมีเครื่อง จี พี เอส นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับห้าร้อยบาทเราซื้อมาเลยนะครับทุกคน จี พี เอส นะครับเวลาเราจะ จี พี เอส แล้วก็ slash จี พี เอส นะเวลาจะใช้งานเนาะ slash จี พี เอส ผมก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาเนาะเราก็สามารถดูพวกสถานที่พวกงานต่างๆได้นะครับทุกคนอันนี้ผมต้องแนะนำเลยว่าควรซื้อนะครับทุกคนตอนเข้ามาเล่นครั้งแรกนะครับแล้วก็ยังมีโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับเราก็ซื้อมาได้นะครับทุกคนราคาก็หมื่นนึงเนาะก็สามารถกดปุ่ม Y นะครับเพื่อดูกระเป๋าของเราได้นะครับนี่กระเป๋าเราก็สามารถนะครับมีโทรศัพท์มือถือก็เปิดดูได้ครับนี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเวลาก็จะตรงกับในชีวิตจริงด้วยคือในตอนนี้ผมอัดอยู่ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับคือมันจะตรงกันเลยนะครับทุกคนแล้วก็สามารถโทรได้ส่งข้อความส่งรายได้นะครับทุกคนเพิ่มเบอร์เพิ่มรายได้เนาะทุกคนเนาะบริเวณจุดเกิดก็ประมาณนี้แหละนะฮะโอเคก็ด้านหน้านะครับก็จะมีจุดเบิกรถนะครับสำหรับเด็กใหม่เนี่ยเราสามารถกดปุ่ม N นะครับเพื่อเบิกรถอ่าอีป๊อปได้นะครับราคาก็ร้อยหนึ่งนะครับทุกคนก็เซิร์ฟเป็นแนว อาร์ พี นะครับคือเราก็ต้องมีการเช่ารถอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับใครที่มีรถแล้วเราก็สามารถมาเรียกรถตรงนี้ได้นะครับทุกคนสามารถเรียกแล้วก็มาเก็บได้ตรงนี้ด้วยนะครับอาจจะมีทั้งจุดเก็บแล้วก็จุดเรียกนะครับอ่าเราก็มาเช่ารถกันเลยนะครับฟึบนี่นะครับผมก็โอเคนะครับเราได้รถมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ จี พี เอส ไปเลยแล้วกันนะครับผมก็ก่อนจะไปทำงานเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูจุดตลาดเซิร์ฟเวอร์ก่อนแล้วกันนะครับผมกดไปเลยครับตลาดเซิร์ฟเวอร์เนาะแล้วขับไปเลยนะครับโอเคเรามาถึงกันแล้วครับทุกคนฟืบอยู่ทางขวานี่นั่นเองนะครับผม นี่นะครับจะมีตลาด อ่าตรงนี้นะครับเราสามารถมาดูราคาตลาดที่ป้ายตรงนี้ได้นะครับกดปุ่ม S นะครับก็จะดูราคาประมาณนี้เลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้เนี่ยราคาค่อนข้างดีนะครับก็คือแบบขั้นแบบดีมากเลยนะครับแนะนำให้รีบมาฟาร์มนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะอัปเดตระบบใหม่เข้ามาแล้วก็คือพวกราคาต่างๆเนี่ยเขาจะแบบปรับเปลี่ยนอีกนะครับคือพูดง่ายๆว่ารีบมาฟาร์มกันนะครับผมเดี๋ยวเขาจะรีพวกราคาต่างๆแล้วนะครับทุกคนนะก็ส่วนใหญ่นะครับงานที่เขาจะทำกันรู้สึกจะเป็นการเก็บหอยนะเพราะว่าได้เงินเยอะนะครับรู้สึกว่ามันจะเก็บง่ายทำง่ายด้วยนะครับก็คือรู้สึกว่ามันจะใกล้ตลาดนะครับก็คือแบบมันไม่ไกลอะครับทุกคนก็เลยแบบฟาร์มง่ายหน่อยนะครับสำหรับงานเก็บหอยโอเคครับผมเรามาถึงกันแล้วนะครับสำหรับระบบคาสิโนนะครับผมก็จะมีพวกบาคาร่าให้เล่นอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับผมนี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสามารถ จี พี เอส มาดูได้เลยนะครับกดไปที่สถานที่ต่างๆนะครับผมแล้วก็ขึ้นมานะครับก็เป็นประมาณนี้เลยเนาะฝั่งนี้ก็จะมี เอ ที เอ็ม นะครับเงินไม่พอก็เบิกครับผมแล้วก็ตรงนี้จะมีร้านค้าเราสามารถซื้อของได้นะครับผมโอเคสมมติผมอยากจะเล่นนะครับผมเราก็ slash baccarat ได้เลยนะครับ baccarat นะครับแบบนี้เลยนะนี่แล้วก็สามารถเลือกลงได้เลยนะครับสมมติว่าผมจะลงเป็น player นะครับผมอ่าลงไปเลยครับอ่าผมจะลงสักหมื่นหนึ่ง นี่นะครับผมใจป๋ามากเลยลงไปหมื่นหนึ่งนะครับคือคิดจะรวยก็ต้องมีการลงทุนครับทุกคน <laughs> แต่ผมไม่แนะนำนะ <laughs> อันนี้แค่มาลอง test ได้ดูโอ้ได้หกแต้มว่ะฝั่งนู้นเท่าไหร่ปึ๊บโอ้เรียบร้อยครับ <laughs> ก็เกมไปละหนึ่งนะครับทุกคนมาผมเชื่อใจใน player อีกครั้งหนึ่งว่ะรอบนี้ผมนี่สองหมื่นไปเลยคือถ้ารอบนี้ได้กินก็คือเอาคุ้มอะครับแต่สำหรับใครที่เงินน้อยอยู่นี่ผมไม่แนะนำนะครับผมอันนี้แค่มา test ให้ดูนะครับทุกคนสำหรับระบบบาคาร่านะครับอ่ะมาดูครับผมดวงผมนะโอ้โหสี่แต้มโอ้จบแล้วผมกุมขมับเลยเรียบร้อยครับเอ้ยชนะเฉยโอ้เป็นไงทุกคนได้มาครับสี่หมื่นโอ้โหชิวๆเอาจริงมันได้แค่สองหมื่นแหละเพราะว่าเราลงทุนไปสองหมื่นนะครับเออก็นั่นแหละก็คุ้มแล้วนะทุกคนก็เมื่อกี้รอบแรกเสียไปหมื่นหนึ่งก็ถือว่าเอ่อถ้าหักลบกันแล้วก็ได้มาหมื่นหนึ่งอะนะครับทุกคนยังไงก็คุ้ม <laughs> โอเคแต่ขอย้ำอีกครั้งว่าผมไม่แนะนำนะจ๊ะโอเคครับผมก็ต่อไปนะครับจะเป็นระบบ Rebel นั่นเองนะครับผมสำหรับระบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันเลยนะครับผมนี่จุด Rebel ก็จะมีเขียนด้วยว่าเป็น Rebel นะครับก็สามารถ จี พี เอส มาได้อีกเช่นเคยนะครับทุกคนคือมันก็จะมีทางซ้ายกับทางขวานะครับทุกคนจะเป็นประตูอยู่นะผมจะไปทางซ้ายก่อนแล้วกันนะครับไปรีวิวทางซ้ายก่อนเนาะเดินเข้ามาปุ๊บนะครับมันก็จะมีตู้ล็อกเกอร์นะครับทุกคนเราก็สามารถนะครับไปใช้ล็อกเกอร์ได้แต่เราต้องมีกุญแจก่อนนะครับเดี๋ยวผมกดปุ่ม N ปุ๊บมันบอกว่าคุณไม่มีกุญแจนะครับก็คือเราควรมีกุญแจก่อนเนาะถึงจะแบบเปิดใช้งานได้อะไรอย่างนี้นะครับโอเคแล้วเดินมาข้างในนะครับมันจะมีจุดซ่อมอาวุธนะครับสำหรับใครที่มีอาวุธนะครับเราก็ไปกดปุ่ม Y แล้วก็สามารถกดไปที่กระเป๋าเก็บของนะครับแล้วก็ให้เลือกไปที่อาวุธนะครับสมมติผมจะเลือกเป็นคาตานะอะไรอย่างนี้นะครับอ่าแล้วเราก็สามารถมากดปุ่ม N นะครับผมเพื่อซ่อมได้นะครับผมนี่แล้วก็คาตานะของเราก็จะสามารถแบบใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผมนี่คาตานะเราก็สามารถเอามาลำได้อีกเช่นเคย <laughs> นะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เดินเข้าไปเลยครับปึ๊บสำหรับจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุด craft อาวุธนั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็นจุดสร้างอาวุธนะเราก็สามารถมากดปุ่ม N ได้นะครับผมก็จะมีเปอร์เซ็นต์การติดอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคนแต่บอกก่อนว่าอันที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือมันก็ไม่ได้ติดกันง่ายๆนะครับทุกคนอ่าท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับก็คือเดี๋ยวไปดู พวกวัตถุดิบนะครับอ่าสมมติผมจะ craft เป็นสนับมือนะกดเข้าไปปุ๊บนะครับมันต้องใช้เหรียญตีแตกยี่สิบห้าเหรียญนะครับสำหรับเหรียญตีแตกนี้นะครับก็คือเป็นเหรียญที่ได้เมื่อตอนที่เราตีอาวุธแตกเท่านั้นนะครับคือเรา craft อันไหนแล้วแตกมันก็จะได้มาครั้งละหนึ่งเหรียญนะครับคืออันนี้ก็เท่ากับว่าเราต้อง craft อาวุธแตกยี่สิบห้าครั้งนะครับถึงจะครบนะครับเหรียญตีแตกนะครับแล้วเราก็ใช้พวกแร่พวกนี้แล้วก็โอกาสสำเร็จมันก็จะถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเห็นไหมครับมันก็ไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนสำหรับการ craft อาวุธนะโอเคนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดอัปเกรดอาวุธนะเราก็สามารถกดปุ่ม N นะครับสมมติผมจะอัพเป็นคาตาน่าผมนะกดเข้าไปปุ๊บนะครับเราก็ต้องใช้พวกแร่ต่างๆอันนี้นั่นเองนะครับคือมันจะมีแบบพวกอัตราการตีบวกนะครับว่าเออจะสำเร็จ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตรงนี้จะมีพวกแร่นะครับผมเป็นแร่แดงแร่ฟ้าอันนี้ท่านผู้ชมอาจจะงงว่าเฮ้ยหาได้จากที่ไหนคือแบบในจุดเหมืองก็ไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับก็คือมันต้องไปที่งานขุดสมบัตินะครับเดี๋ยวผมจะตัดปลาไปดูแล้วกันนะครับว่าการหาแร่แดงแร่ฟ้ามันหากันยังไงเนาะโอเคครับทุกคนก็งานนี้นะครับก็ต่อจากที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้ว่าเออพวกแร่นะครับผมที่เป็นแร่ฟ้ากับแร่แดงครับผมสามารถหาได้ไหนก็คือหาได้จากที่นี่นะครับผมโดยการขุดสมบัตินะเดี๋ยวเราลองขุดดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะโอเคมันก็ทำการขุดไปปุ๊บนี่นะครับผมก็ได้เศษแร่แดงมาเห็นไหมครับเริ่มบนซ้ายมือนะครับ อ่าแล้วก็ขุดต่อไปเลยนะครับทุกคนคือตอนนี้เนี่ยเราได้แค่เศษมานะครับทุกคนคือเราต้องใช้เศษเนี่ยสองอันต่อหนึ่งชิ้นนะครับทุกคนเอ่อเดี๋ยวนะผมพูดท่านผู้ชมงงหรือเปล่าเอ่อผมจะอธิบายยังไงดีก็คือสมมุติว่าผมได้แบบเศษแร่แดงมาสองอันนะครับก็จะได้แร่แดงมาหนึ่งชิ้นนะครับไปแปรรูปอ่ะคือสองต่อหนึ่งอ่ะเข้าใจปะ <laughs> คือท่านผู้ชมจะเข้าใจไหมอ่ะอันนี้ผมเก็บมาเนี่ยจะได้แร่แดงมาหนึ่งได้แร่ฟ้ามาหนึ่งโอเคตอนนี้ผมยังไปแปรรูปไม่ได้นะครับมันต้องแบบสอง สองชิ้นขึ้นไปนะครับอ่ะลองดูครับโอเคเราได้เศษแร่ฟ้ามาครับตอนนี้ผมมีเศษแร่แร่ฟ้านะครับสองชิ้นแล้วอันนี้ผมสามารถไปแปรรูปได้แล้วอ่าท่านผู้ชมน่าจะเข้าใจนะท่านผู้ชมน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราเอามาแปรรูปกันตรงนี้นะครับทุกคนเราเดินมาที่สะพานนี้แหละนะครับมันจะมีเป็นจุดแปรรูปนะครับกดปุ่ม N นะครับผมแล้วก็ไปที่แร่ฟ้านะเพราะว่าเราเราได้เศษแร่มาสองชิ้นนะครับแล้วก็กดไปปุ๊บนี่มันก็ทำการแปรรูปนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้แร่ฟ้ามานั่นเองนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับการหาพวกแร่ฟ้ากับแร่แดงนะครับก็คือมาที่งานขุดสมบัตินั่นเองอย่างที่บอกนะครับและก็พวกแร่พวกนี้เนี่ยก็สามารถแบบโพสต์ขายได้นะครับคือเหมือนแอดมินบอกว่าจะมีคนรับซื้ออยู่นะครับสำหรับแร่พวกนี้ก็คือแบบใครมีเยอะๆก็โพสต์ขายได้นะครับทุกคนเขาก็แบบรับซื้อกันเนาะอะไรประมาณนี้โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาที่ระบบ งานขุดแร่นะครับผมก็คืองานเหมืองนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราลงมาเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับว่าการหาแร่ภายในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับทุกคนโอเคเรียบร้อยครับแล้วก็เดินไปที่ตรงหินเลยครับเพื่อกดปุ่ม N แล้วก็ขุดแร่เลยนี่นะครับจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะวิธีการก็ง่ายๆนะครับนี่โอเคเราได้เศษเหล็กมานะครับผมเราก็ต้องรออีกสี่วินะครับเพื่ออ่าขุดได้ครั้งหนึ่งนะครับทุกคนอ่าประมาณนี้โอเคฟึบอ่ะเราได้เศษเหล็กมาละสองอันนะครับโอเคแล้วเราก็เดินไปตรงกลางนี้นะครับผมอ่าสำหรับใครที่อยากจะมาแปรรูปแร่เหมือนเดิมเลยครับนะเป็นอัตราก็คือสองต่อหนึ่งเหมือนเดิมนะครับได้เศษแร่มาสองชิ้นนะครับก็จะมา process ได้หนึ่งชิ้นนะครับอ่าเข้าใจไหม <laughs> เมื่อกี้ผมได้เศษเหล็กมาสองใช่ป่ะโอเคแล้วก็ไปนี่แหละครับที่เหล็กอะครับผมแล้วก็กดเห็นป่ะมันก็จะทำการแปรรูปนี่นะครับผมแปรรูปเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเสีย เศษเหล็กไปสองชิ้นก็จะได้เหล็กมาหนึ่งชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนบอกเลยว่าทำง่ายมากนะครับสำหรับการหาแร่นะครับทุกคนแร่พวกนี้ก็เอาไป craft ของได้ครับ craft อาวุธอะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับทุกคนก็ มากันระบบสุดท้ายแล้วนะครับผมที่เราจะมารีวิวในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็จะเป็นงานฆ่าวัวนะครับอันนี้เนี่ยแอดมินบอกว่าเป็น signature เลยคือทำค่อนข้างยากนะครับแล้วก็เงินดีด้วยนะครับแต่ทำค่อนข้างยากเดี๋ยวเรามาดูว่ายากยังไงนะครับทุกคนโอเคก็อย่างแรกก็คือการมาสมัครงานนั่นเองกดปุ่ม N สมัครงานนะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็มารับมีดฟรีตรงนี้นะครับผมโดยการกดปุ่ม N นะครับไม่ต้องเสียเงินนะครับผมตรงนี้โอเคแล้วเราก็เดินไปฆ่าวัวเลยครับก็ สิ่งที่ยากก็คือเราต้องเดินไปใกล้ๆวัวนะครับซึ่งวัวมันจะไม่อยู่กับที่ครับเดี๋ยวลองดูนะ เอ้ยเฮ้ยเก่งนี่ว่ะ Fzx Gamer เก่งว่ะทุกคน <laughs> ฟันวัวแล้วก็วัวก็จะตายแบบนี้นะครับกดปุ่ม N นะครับก็จะทำการแล่เนื้อนะทุกคนคือมันไม่ถึงกับยากมากนะครับทุกคนแต่ถ้าเราวิ่งไปไม่เซียนเนี่ยก็ <laughs> วัวมันก็จะแบบกวนนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูนะว่าเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเปิดดูก่อนนะครับเนี่ยมันก็จะรับเนื้อวัวนะครับทุกคนโอเคมาเนี่ยสมมติเราจะไปฆ่าปุ๊บนะเนี่ยถ้าใครแบบมือไม่เร็วจริงๆอ่ะดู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 มันกวนดูดูดูอ่าอ่าดูเนี่ยดูดิ เนี่ยเล่น อาร์ วี มาร้อนๆนี่หัวร้อนกับวัวนี่ได้เลยนะจริงอ่ะดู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 มันดูมัน <laughs> นะแต่ต้องต้องย่องนะทุกคนนะต้องต้องย่องเข้าข้างหลังวัว อ่าวัวมันไม่เห็นเรานะ นี่นี่เป็นไงต้องเข้าจากข้างหลังยังไงเอ้ย นี่ไม่ทันโอเคแล้วก็กดปุ่ม N นะครับทุกคนโอเคนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับงานฆ่าวัวนะครับก็เป็นงานหนึ่งที่แบบทำแล้วมันค่อนข้างสนุกนะครับคือเราสามารถวิ่งไปไล่แทงวัวอะไรอย่างนี้ได้นะงานนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ค่อนข้างจะบันเทิงนะครับ <laughs> นะเนี่ยมันกวนตีนเนี่ยดูดู <laughs> ทุกคนเออจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับสำหรับงานฆ่าวัวนะครับก็ไม่มีอะไรยากนะเออเมื่อเราได้เนื้อวัวมาแล้วเราก็น่าจะเอาไปแบบขายอะไรอย่างนี้ได้นะครับทุกคนเนาะโอเคแล้วก็คลิปนี้น่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับเออผมลืมอีกระบบหนึ่งก็คือของ donate นะครับเราก็สามารถกดไปดูได้นะกดปุ่มไว้แล้วดูของ donate นะครับมีกาชาปองอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนอ่ะผมจะซื้อให้ดูสักอันนึงแล้วกันนะครับทุกคน นี่ซื้อมากล่องนึงนะครับผม โอเคแล้วเราก็กดปุ่ม Y นะครับ นี่แล้วก็เราได้กาชาปองมานะครับแล้วเราก็ใช้ดู นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เหมือนจะเป็นการสุ่มรถเลยนะพวกของใน วี ไอ พี ก็เอ้ยผมได้รถอัลฟาว่ะทุกคนเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยได้รถสี่ประตูเลยเราเรียกรถตรงนู้นใช่ปะเออแล้วก็ของใน วี ไอ พี บอกว่าเดี๋ยวจะอัปเดตมาใหม่นะครับทุกคนคือเขาจะมีอัปเดตอยู่เรื่อยๆเลยนะครับทุกคนโอเครถอัลฟาของเรา อ๋อคือเราต้องเก็บรถคันหนึ่งก่อนใช่ไหมแล้วก็มากดอ่า slash เก็บรถนะครับ เก็บรถโอเคเก็บ Infernus ก่อนแล้วก็มาเรียกรถอัลฟาของเราโอเคนะครับผมกดสตาร์ท เป็นรถประมาณนี้นะครับเอามันไม่ใช่รถสี่ประตูโอ เคแต่ก็มันเป็นรถยนต์นะครับทุกคนก็ประมาณนี้แหละนะครับโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตไปฆ่าวัวก่อนชึบชึบชึบนี่โคตรเก่งนะฮะเอาเป็นว่านะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วใครอยากจะมาเล่นเซิร์ฟ American City ใต้คลิปเลยนะครับผมรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปนะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ